บสุวิดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรครับจะอานจอมเนโดวันนี้เราก็จะมาทันลิปบอะลองเพเรชรข้อไรหน้าราวห้าเก้าชั้นห้าแค่นี้นะทุกคนดูให้ผมี่เดี๋ยวเ,เราจะมาลองใส่เป็นไอเสีเกยกวนนะฮะมาทาย,ยให้ดลองดูนหน่อยนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้เป็นได้เป็นหกชั้นห้า Oh, hey, well, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. this legacy. You gon' see what's n e a t โอ้ยครับทุกคนวันนี้เราขอโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรครับจะอาร์มจองเย็ดโดวันนี้เราก็จะมาทำคลิปอ่าลองเทสท่อร้อยหาสี่บาวห้าเก้าชักห้าคันนี้นะครับทุกคน นี่นะผมนี่เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เป็น R ไอเสียเอ็นอาร์ในน้งชายให้น้องๆดูหน่อยนะครับผมนี่นะผมอันนี้เป็นน่าจะเป็นหกชักนห้านะครับผมสเตปจากน้องนะครับผมส่งมาอันนี้เป็นทอสปอนเซอร์นะครับผมนี่คือตอนนี้มีน้องๆถามกันะเยอะว่าเรายี่สิบห้าบางลมตอนนี้ไปไหนนะครับผมตอนนี้ก็คือส่งเครื่องไปทํานะครับผมตอนนี้เครื่องกาลังมานะครับผมนี่ประมาณนี้ ข้อของร้อยห้าก็คือเป็นสเตปเดิมเป็นหกชักห้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้อัพเป็นสเตปใหม่แล้วนะครับทุกคนเดยวเราไปดูกันว่าเป็นสเต็ปไหนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนนี่ให้ดูทรงไว้ก่อน,นเย็นนี่ประมาณนี้เลยแล้วเราก็จะมาใส่คันนี้ดูนะผมน้องชายสเตปคันนี้เป็นสเตปเท่าไหร่นะ 59, <ๆ> 59, ครับผมห้าเก้าชักห้าครับห้าเก้าชักห้าครับนี่นะผมคันนี้เป็นห้าเก้าชักห้าน้องๆ,ๆดูดูขอท่อเดิมใหญ่โคตรนะครับผม แต่ว่าท่อใบนี้เป็นผ่าหมกใช่ไหมครับผมเนี่ะทุกคนผมให้ดูท่อใบนี้ก่อนต้องถอผท่อผ่อนปะเนี่ยผมเป็นถ่าหมกนะครับทุกคนผมว่าท่อน่าจะเส็ปเดียวกันแหละทุกคนแบบเท่าเท่ากันเลยแล้วเดี๋ยวให้น้องถอดออกแล้วมามาแท่กันดูนะทุกคนว่าอันใบใหม่กับใบเก่าอันไหนจะคอใหญ่กว่ากันนะผมอันนี้เป็นท่ออันนี้ท่ออะไรนะน้นง TRB ครับ TRB แล้ให้ดูป้ายก่อนนะผม นี่นี่นี่สปอนเซอร์มาได้นะครับผมนี่ต้องเข้าได้แหละต้องเข้าได้แหละเอาเอายิมาบัางเนี่ยเลอามาแทรกไปดูให้จางมาแทรกดูนะทุกคนดูดูเฮ้ยบอลอันนี้ไงนี่ก็กันวะเฮ้ยซ้ำก,กันปะเอ้อมาซ้ำกันเลื้ยงไหนใหญ่อะไรงไงซ้ำกันเลยนี่น้องๆน้องๆว่าพ่อนี้แล้วก็อันอนี้อันไหนใหญ่กว่ากันนะผมให้ดูก่อน รุ่นโอ้โหไอ้รุ่นครับผมเนอะใครใครว่าคอทอดไหนใหญ่กว่าก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนนี่เราดูฝั่งด้านนี้ด้านนี้ละข้างนี้นี่โอ้ปาดอันนี้เยอะกันเยอะปาดอีกเยอะเพราะว่าเยอะกันง่ายนะขึ้นมือโอ้โหแม่นี่ซุปเขาได้มจริงๆเลยเราได้ตัวไหนดิเยี่หว่าอื้อแหม่อ๋อตัวดูเขาได้อ่ะอือทนง่ายหรอ นี่นะผมนะขั้นขั้นอันนี้เป็นไม่ใช่คอไล่นะผมเป็นคอแบบซ้อมปกตินะผมดูไปไหคอโคตรใหญ่ต้องซ้อมคนนี้เลยวะมีโคตหน่อยที่ไหนครัดูทุกคนดูดูใส่ครับนะผมวัวอันนี้ไงกวนบอกทุกคนโคตรใหญ่ครับทุกคนมันเป็นสเต็ปหกสิบห้านะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่รถน้องมาเลยนะทุกคนติดปั๊กชอย น้องน้องบอกว่าอยากได้แบบนั่นลั่นนะผมแต่ว่าอันนี้เป็นถาเปิดนะครับทุกคนท่อเราใช่ยกแล้วมาฉลองเนี่ยตีข้อถอเออตีฝักถอดเนี่ยขึ้นมาเจาะดิเนี่ยต้องดัดตัวมได้ดัดมได้ดัดเอายางมาเลยแต่ผมจะให้ดูท่ออ่าใบนี้นะคุณเฮ้ยเนี่ยางงามมีเป็นห่วยเลยวะใช่ปะ สีแดงมันลอกนี่ทุกคนดูดูให้ดูครับนี่นะผมเจาะน้องๆเห็นไหมทุกคนไอ,อ,อ้อพวกมีบอกดี๋ยวนะ้ทุกคนตอนนี้เราคือติดปัญหาติดฝัาเท้านะทุกคนขอท่อใหญ่เกนินเด้อผมขอหาอะไรให้น้องก่อนนะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทําการ ดัดฟ right. ักเท้าแล้วก็ท <poles> ําการใส่คอท่อเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่นะผมให้ดูนี่ครนี่นะครับทุกคนนี่เสียวจัดน้องๆดูดูทรงอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนนะทุกคนเผื่อน้องๆไม่รู้ว่าทรงอะไรนี่เป็นทรงตรออนนะผมเป็น125ตัว R ใช่ไหมลุงชายใช่ครับเป็นตัว R นะครับผมนี่ว่าตัวเขาว่าหัวเถิดหัวยังหน้าแหลมนะทุกคนนี่หน้าแหลมนะทุกคนจะไปไหน ดูดูให้ดูยางก่อนนะผมทรงตลอดเลยนะผมเดี๋ยวใครอยากรีวิวคันนี้ก็เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาได้ใต้ช่องนะครับทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมพารีวิวคันนี้นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดอะไรใหม่อ,อยู่ใช่ไหมน,น้องชายใชครับจัดโชว์อะไร <ๆๆ S 1> จะจัดใหม่อยู่ๆๆนะทุก <ๆๆ S 2> <ๆ S 1> คนรถรถเพิ่งปั้นนะครับน้องๆนี่นะเราก็ใส่ท่อเราก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะทุกคนเป็นไอเสียเอ็นเอสอาร์นะทุกคนก็ได้พี่เห็นอยู่ก็เข้าช่องได้นะผมขอสักใบขอสักใบเนาะเราจะติดเครื่องลงนีู่เลย นี่นะผมเราจะตีให้ฟังนี่เล็กๆน้อยๆนะทุกคนเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วเราค่อยไปเบิ้ลนอกหมู่บ้านขอัลมอฮฺสุลันหืไม่ไม่ไม่ค่เกียร์จะว่าไเอาใหม่วบิเาจะเบิร์นให้ดูนะทุกน ว่าลั่นเลยเนี่ยทีนี้ทุคนระดับระดับดับตัวค่าเกียร์ดับเนี่ยทีปดดับแบบอัตโนมัตดับแบบอัตโนมัตินะครับทุกคนนี่แบบนี้เลยเวอรรุ่นเวอรรุ่นเวอรรุ่นอะไรเวอรรุ่นโซนเชียงหรอไม่มีกุญแจนะทุกคนปอ้โหเสียงโคตรลั่นครับน้องแบบเอาเคได้ไหมแล้วเราไปลองเทสดูนะครับทุกคนว่านอกหมู่บ้านจะเป็นยังไงไะเอาวัด โคตรลั่นนะเพน้อนๆเดี๋ยวไปดูกันอยู่น้อกบ้านเลยครับไปทุกคนก็อยากจะถ่ายให้ดูทรงตอนที่ขับ ครับทุกคนคือตอนนี้คือมาดูนี่คือตอนนี้เราเกิดปัญหาแล้วทุกคนใส่ท่อครั้งเดียวท้ายโคตรแรงดูนี่ขี่มาเกี่นะทุกคนมันท่วมครับ<น>มันท่วมครับูแล้วลยน <c oughs> ตกคนน้องๆท่อมันแรงหรือเปล่าล่ะน้องๆไอเสียอนไอนั่นอาแล้วนะทุกคนมาดูมาดูท่อด,ดีกว่านี่ยันโดเอาเรื่องมาดู ตอนนี้นะ้ำมันเติมมา150บาทคือหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้หมดเลยก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งนะทุกคนว่าจะได้เทสไหมนะทุกคนแต่ตอนนี้น้องกําลังถอดคาบูกแล้วขขก,ก็ใส่ใหม่นะทุกคนเพราะว่าน้ำมันท่วมนะทุกคนคาดว่านน้ำมันจะท่วมนะทุกคนดูเนี่ยทุกคนเลยผมไม่กลัวว้าเนี่ยทุกคนผมให้ดูบรรยากาศรอบๆทุกคนนี่ไปรุ่นป่าไผ่รุ่นตากไผ่นี่ยไม่ได้ใช้ข้องมาห่อนี่นี่จะวะนี่ไมีใครควองอยู่ là ừ. như thế nào? Tôi thải để xem các bạn. Bắt. Thì, chắc là, cứ là, thang xì mây. Chúng tôi đang sáp. Nha, toàn, rồi, toàn, đua. Nước mắm chảy ra, không, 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 không ตอนนั้นก็เคยอยุแบบเกินยี่บาไรเออบนเนาะแล้วมันถ่วมไรเออบนเนาะ้คนเหรอมันถ่วมไตเนี่ยเห็มันเกิดจากอาการยังวะลูกเรีงมันบ้าหรือเวอ่าเต๋อวะเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศให้รถนะผมสนามกอมอสแปดบ้านจุ๊ใจบอ่นี่นุดหมดแล้วทุกคน น่าี่เสียบใ่ะอเหายจังต่จิจิมันล่นเี่นี่บอกเรียนไิเดอือพีป๋อจะไปตายดิเีกไอ่ท่านเถาอยทุกคนเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ่ายดูครั้งแรกทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เป็นไรนะครับทุ่างน้ำมันท่วมครับน้ำมันท่วมต้องกลับไปแก้บ้านนั้นทุกคนไม่รู้ว่าจะได้เทสไหมน้ํากคนเพราะว่านีน้ำมันหมดแล้วถ้าไม่ได้เทสก็ขออภัยด้วยนะทุกคนใครอยากเห็นคันนี้รีวิวก็คอมเมนต์มาได้นะผมใต้ชิปนะผมก็ใครที่ชอบชิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะทุกคนพลาดเลยทุกคนไม่ได้แบบว่าออกตัวเทสให้ดูนะทุกคนแล้วก็ไปเจอกใหม่คลชิปนาแล้วทุกคนไป Just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest I of just me. wanna be the best at what.